คุณขวัญทวีไทยไทยยิ่งนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณกอบชัยเหลืองมณีจันทร์นะคะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ท่านผู้บริหารนะคะสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะและที่สำคัญก็คือผู้บริหารจากเทศบาลเมืองสุรินทร์วันนี้ต้องถือว่าได้รับเกียรติมากๆนะคะจากจากท่านผู้ว่าท่านมาเองท่านมีภารกิจเยอะมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่า หลายวันที่ได้เห็นทางสื่อโซเชียลจะต้องต้องพูดเลยนะคะว่ากลางเนี่ยก็ได้ติดตามทางท่านผอ.ท่านผอ.ภูมิภาคแม่ทัพใหญ่ของเราเลยนะคะพี่สมชายแล้วก็ ท่านผอ.อีกหลาย จังหวัดนะคะททท.อีกหลายจังหวัดเนี่ย เราก็เห็นภาพบรรยากาศรอยยิ้มของทุกคนเห็นพี่แอลเนี่ยนะคะจากโคราชเมื่อวานก็เพิ่งไปเดินแบบเห็นหลายๆคนที่มีความสุขก็ต้องขอบคุณมากๆว่า เรามาร่วมกันในวันนี้ค่ะเรามาส่งต่อประสบการณ์และเรามาร่วมกันดีไซน์ประสบการณ์ถามว่าสิ่งที่ททท.ต้องดำเนินการเนี่ย ตลาดในประเทศเองเนี่ยเรามี สี่สิบห้า สำนักงาน ภาคอีสานก็เป็นภาคหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของการจัดคาราวานปีนี้เราจัดคาราวานมาเป็นปีที่ห้าอีสาน in Love เนี่ยคือ value proposition ใหม่การหลงรักแผ่นดินถิ่นนะคะถิ่นอีสานก็ต้องให้เห็นว่าถิ่นอีสานมันมีอะไรบ้างเมื่อกี้ท่านผู้ว่าได้บอกแล้วนะคะว่าสุรินทร์เนี่ยเรามีอะไรบ้างเยอะมากๆใน Presentation ก็เช่นเดียวกัน เราได้มีการดำเนินกลยุทธ์ทุกอย่างเราได้มีการร่วมมือกับพันธมิตรทุกหน่วยงาน พันธมิตรที่เราบอกเนี่ยนะคะอันนี้เป็นคาถาที่ทางกลางเนี่ยได้บอกกับทุกๆท่านเลยว่าการรักษาฐานลูกค้าเดิมภาคอีสานทำได้ดีแต่การเพิ่มเติมลูกค้าใหม่เนี่ยการเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะคะแต่เป็นการเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ในส่วนของพันธมิตร partner แล้วก็ขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวการขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ลูกค้าใหม่อย่างเดียวลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวต้องเป็นการเชื่อมเกี่ยวของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการรวมถึงในส่วนของภาคเอกชนภาครัฐและภาคเอกชนด้วยสิ่งที่ presentation เมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยเห็นเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะ เที่ยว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 เนี่ยเราเที่ยวเพราะอะไรเราเที่ยวได้งานแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยได้เงินอีสานทำได้ดีมากนะคะในส่วนของ workation Workation Paradise Throughout Thailand มันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีบทบาทอย่างมากหลังจากสถานการณ์โควิดเพราะอะไรคะเพราะว่าทุกคนตอนนี้เห็นประสิทธิภาพของการทำงานบนโลกออนไลน์การทำงานที่ไหนก็ได้ประสิทธิภาพเช่นเดียวกันผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องดูเลยนะคะว่าต้องมีการปรับตัวเลยว่าการที่เราเป็นเจ้าของสมมติเราเป็นเจ้าของโรงแรมโรงแรมก็ต้องเป็น mixed use เพื่อที่จะใช้ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่เป็น leisure และนักท่องเที่ยวหรือผู้บริหารที่จะต้องมาแบบ workation ด้วยซึ่งหลายโรงแรมปฏิบัติหมายถึงว่ามีการปรับตัวได้ดีมากสิ่งที่พวกเรามาในวันนี้เนี่ยค่ะหลายๆคนเป็นผู้สื่อข่าวหลายคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ พวกเราจะต้องช่วยกันเผยแพร่ออกไปนะคะ ว่าเรามีอะไรดี อีกอันหนึ่งที่เห็นที่เราได้รับความร่วมมือกับทางดาราศาสตร์แห่งประเทศไทย เรามีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสำนักดาราศาสตร์นะคะแห่งแห่งชาติ ว่าเอ๊ะ ถ้าเขาจะโปรโมทเรื่องดาราศาสตร์เนี่ยเราจะเป็นคนส่งเสริมการขาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี Amazing Dark Sky in Thailand Amazing Dark Sky in Thailand ตอนนี้ทททจะต้องทำการบ้านในการที่ต้องโปรโมทไปให้ถึงดวงดาวก็หมายความว่าต้องโปรโมทให้มันไปไอตัวสัญลักษณ์เนี้ยโปรโมทให้นักท่องเที่ยวแล้วก็องค์กรต่างๆได้ทราบว่าถ้าใครที่ได้ Amazing Dark Sky in Thailand นั่นหมายความว่าเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นท้องฟ้ามืด คุณมาเดินทางท่องเที่ยวได้ทำไมคุณถึงเดินทางมาท่องเที่ยวได้ เพราะเรารู้แล้วค่ะว่าโจทย์ตอนนี้พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวอยากท่องเที่ยวแบบ slow life อยากท่องเที่ยวแบบ astronomy ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มลูกค้า อันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่เราพยายามที่จะสอดแทรกเราพยายามที่จะนำเสนอให้กับกลุ่มทุกกลุ่มของลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนนะคะ การเดินทางสิบ สิบวันเก้าคืนของภาคอีสานนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสเสน่ห์ของภาคอีสานทำให้เราได้หลงรักกันนะคะว่าเเราหลงรักแผ่นดินถิ่นอีสานมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้มีการออกเดินทางแต่เช้ามืดเลยนะคะ เราจะไป ที่ช่องจอมซึ่งก็เป็นด่านเศรษฐกิจ เราก็จะไปที่เสียมเรียบนะคะ แล้วก็กลับมา เราจะถือว่าตอนนี้สุรินทร์โมเดลเนี่ยเขาก็ถือว่า อยากจะมีการเชื่อมโยงเส้นทางเศรษฐกิจก็คือการเปิดช่องจอมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโมเดลเศรษฐกิจที่เราเห็นว่าเราเดินทางจากที่สุรินทร์ผ่านช่องจอมไปเสียมเรียบแล้วก็กลับเข้ามาอย่างสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าการท่องเที่ยว แล้วพรุ่งนี้นะคะหลังจากที่เรากลับมาแล้วเราอย่าลืมนะคะท่านผู้ว่าได้เชิญชวนแล้วนะคะ งาน beef สุรินทร์ก็คือสุรินทร์วากิวแต่ตอนนี้เราใช้ว่าอะไรนะคะสเลนสเลน beef สเลนก็คือสุรินทร์ beef ที่ดีที่สุดของประเทศ อร่อยที่สุดของประเทศ เมื่อมาลิ้มชิมรสแล้วก็อย่าลืมที่จะ บอกต่อให้กับทุกๆคนได้ทราบนะคะว่าที่สุรินทร์มีดีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ความประทับใจในการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เป็นผู้ออกแบบประสบการณ์ หรือว่าเป็น Experience Designer ออกแบบเมนูประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยว ต้องอย่าลืมนะคะ เราถือสองหมวกทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพราะที่นี่ค่ะสุรินทร์ Amazing ยิ่งกว่าเดิมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ